สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก่อนอื่นเลยเช่นเดิมก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ตอนนี้เวลานี้มาเช็คพลังงานของทุกคนกัน เรามาดูซิว่าใครกำลังจะติดต่อมาหาคุณ ใครกำลังอยากที่จะส่งข้อความมาหาคุณ ใครอยากที่จะพูด อยากที่จะคุยกับคุณ เรามาดูกันค่ะ ทำสมาธิที่ไพ่สำรับนี้นะคะ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าออก 2-3 ครั้ง มาดูซิว่าพลังงานของทุกๆคน เป็นยังไง ใคร อยากที่จะติดต่อมาหาคุณ คุณกำลังได้รับข้อความจากใครในเร็วๆนี้ค่ะ เรามาดูกัน ใครอยากติดต่อมาหาคุณ ใครอยากส่งข้อความมาหาคุณในเร็วๆนี้ เรามาดูกันนะคะ สี่ดาบ King of Wands นะคะ เป็นพลังงานธาตุลม ธาตุไฟ คนที่คุณและเขานิ่งๆ ห่างๆกัน The Sun นะคะ คุณและเขา อาจจะห่างๆกันไป นิ่งๆกันไป และพลังงานของเขาคนนั้นเป็นธาตุไฟที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ธาตุลม เขาเป็นคนที่ King of Wands ค่ะ มีพลังของความเป็นผู้นำสูงนะคะ บุคลิกภาพ ท่าทาง เป็นคนที่มีความสง่างาม มีความเท่ ดูสวย ดูเท่ ดูเซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์ friendly ดูอบอุ่นนะคะ ร่างกายก็เป็นคนที่ดูเท่ค่ะ อาจจะสูงนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี หุ่นดี แล้วก็เป็นคนที่มีความองอาจ ทำงานเก่ง ขยันขันแข็ง อาจจะเป็นนักธุรกิจหรือว่า นักกิจการนักธุรกิจระดับผู้นำ แบบนี้ หรือว่าเป็น ถ้าไม่ได้เป็นระดับผู้นำก็เป็นคนที่มีทำงานเก่งขยันนะคะ เจ้านายไหว้วานนะคะ ให้ช่วยเหลืองาน แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะทำงานเก่งขยันทำงาน หรือว่าขั้นบ้างานเลยทีเดียวนะคะ อาจจะทำธุรกิจเยอะทำงานเยอะก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ ใครอยากที่จะติดต่อมาหาคุณ อยากส่งข้อความมาหาคุณ คนคนนี้เป็นคนที่โสดสันโดษมานานนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานหรือว่ามีลูกติด หรือถ้าไม่เคยแต่งงาน ก็อาจจะเป็นคนที่ อยู่เป็นโสดมานานนะสักพักสักระยะหนึ่งหรือว่านานมากๆแล้วนะคะ ถ้าไม่เคยแต่งงานก็อาจจะมีลูกติดนะคะ อาจจะไม่เคยแต่งแต่ว่ามีลูกนะคะ แบบนี้หรือว่าเป็นคนที่ ดูมีความรู้มีวิชามีความสามารถของตัวเอง เก่ง ฉลาด เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี แล้วก็เป็นคนที่ เชื่อ หนึ่งเหรียญนะคะ เชื่อในเรื่องของแรงดึงดูดแรงจักรวาลด้วยเช่นกัน เขามีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อในตัวตนของเขา มีความรักยุติธรรม ชอบความยุติธรรม มีความอีโก้ มีความดื้อ มีไฟ แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนใจร้อน หรือว่าตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างได้อย่างรวดเร็ว เป็นคนวิสัยทัศน์ไกลมองการไกล แล้วก็เป็นคนที่วิเคราะห์จัดการอะไรได้อย่างแม่นยำ คาดการอะไรไว้ก็เป็นไปแบบนั้น เป็นคนที่มีเรื่องราวตื่นเต้นนะคะ อยู่ตลอดเวลาหรือว่าทำนู่นทำนี่นะคะ อยู่ตลอดเวลานั่นเอง แล้วก็เป็นคนที่ดู มี เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบแบบวางแผนชอบเซอร์ไพรส์ชอบทำอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นคนดูฉลาดฉลาดมากๆนะคะ บางทีดูฉลาดเกินฉลาดแกมโกงหรือว่าฉลาดอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ทำงานขยันขันแข็งเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวตนของตัวเองจริงๆด้วยเช่นกัน หรือคนคนนี้คุณกับเขาเคยออกเดทกันแล้วค่ะ เคยออกเดทเคยมีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน อาจจะห่างกันไปนิ่งกันไปด้วยเรื่องของงานด้วยเรื่องของอะไรบางอย่าง หรือเป็นเรื่องของ Soul Connection เกิดขึ้น หรือเป็นเรื่องของ Twin Flame ด้วยเช่นกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนนี้นะคะส่งผลอิทธิพลในเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็การตื่นรู้มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่เท่าเทียมกันและก็ศีลเสมอกัน แต่อาจจะมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของศาสนาหรือว่าอายุที่ต่างกัน หรือว่าทางไกลที่ต่างกัน คุณกับเขาอาจจะเคยคุยในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัว กันไว้ อาจจะเคยคุยเรื่องของอนาคตกันไว้ อนาคตอันไกล อนาคตเรื่องของ มีความเป็นผู้ใหญ่ในการคุยกัน หรือว่าคุยกันเรื่องของขวัญนะ ของขวัญการ offer อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็คุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์แบบจริงจัง คือไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบจริงจัง หรือถ้าคนคนนี้คุณยังไม่เคยเห็นหน้ายังไม่เคยเจอนะคะ ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ ว่าเขาจะเข้ามาเป็นคนที่ เอ๊ะ เป็นคนดีหรือไม่ดีนะคะ ก็ต้องระวังเช่นกันนะ แต่ด้วยพลังงานของการติดต่อการพูดคุย แล้วก็การอยากส่งข้อความ 8 ดาบ 7 ถ้วย พลังงานธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำ King of Cups ค่ะ คนคนนั้นเป็นคนที่คุณและเขามีความโรแมนติกกันเกิดขึ้นนะคะ เห็นกันอย่างชัดเจนเลยทีเดียว และเขาก็เป็นคนที่มีสัญชาตญาณของความ เป็นสุภาพบุรุษนะคะ เป็นคนที่ใจบุญนะคะ อาจจะชอบทำบุญทำทาน เป็นผู้ให้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนเลยนะคะ บางทีดูทำบุญคนไม่ขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ชอบทะเลนะ ชอบทะเล ชอบน้ำ รักสัตว์ มีสัตว์เลี้ยง หรือว่าเป็นคนที่ว่ายน้ำเก่ง ชอบฟังเพลง มีอารมณ์ศิลปินนะคะ อารมณ์ศิลปิน แล้วก็มีความสุขในตัวเอง และเป็นคนที่ดูคิดเยอะ คิดมาก มากๆนะ จะทำอะไรต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ เขาคนนี้หรือคุณนะคะ รู้สึกว่าการพบเจอกันนั้นมันเหมือนกับอะไรที่มันเกินความคาดฝันหรือว่าคนในฝันนั่นเอง เขารู้สึกถึงคุณ เขาอยากที่จะได้เริ่มต้นหรือว่าได้ปรับความเข้าใจในความสัมพันธ์ หรือว่าอยากที่จะได้มาพบเจอกับคุณใหม่ นี่คือคนที่อยากติดต่อ แล้วก็อยากที่จะพูดคุยกับคุณนั่นเองนะคะ หรือว่าอยากส่งข้อความหาคุณ แต่ในเรื่องของอื่นๆก็อาจจะเป็นเรื่องงานก็ด้วยเช่นกันนะคะ บางท่านอาจจะคุยเรื่องของงานไว้ ดีลเรื่องของงานไว้ offer อะไรงานบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะกำลังที่ได้งานใหม่นะคะ จากใครบางคนที่คุยกันไว้ หรือว่าไปสัมภาษณ์งานแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นในเรื่องของการติดต่อการรับข้อความการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนั่นเอง แล้วก็เป็นอะไรเหมือนกับเรื่องของงานด้วย แล้วก็เรื่องของสิ่งใหม่ๆที่อยากที่จะได้รับข่าวดี อาจจะได้รับการติดต่อเรื่องข่าวดีเรื่องของการเงินด้วยเช่นกัน บางท่านอาจจะ รอเรื่องของการติดต่อเรื่องของการเงินไว้นะคะ เพราะว่าขึ้นเป็น1เหรียญขึ้นนั่นเองนะคะ อาจจะ รอข้อความ รอรับการติดต่อจากใครบางคน รอคุย รอเจรจา รอพูดคุย ในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นใครที่รู้สึกว่าด้านหลังเป็นอะไร Two of Cups ค่ะ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่เป็นพลังงานของ Soul Connection หรือว่า Twin Flame ด้วยเช่นกันนะคะ ใครบางคนที่กำลังหวนกลับมาหาคุณอีกครั้ง เมื่อถึงเวลา timing จังหวะที่ใช่ เพราะคุณและเขามีพลังงานความรักที่มีความผูกพันและก็รอคอยกันมากๆ เขารู้สึกถึงคุณและคุณก็รู้สึกถึงเขาเช่นกัน นี่คือความผูกพันที่ไพ่อยากจะบอก คุณและเขามีบุญบารมีและก็ศีลเสมอกัน รอคอยวันเวลาที่จะได้มาสานความสัมพันธ์ เกิดการ commitment กันเกิดขึ้น หรือว่าเกิดการเริ่มต้นในความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น เกิดการตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างกันและกันเกิดขึ้น ทีนี้เรามาดู Oracle ค่ะสำหรับนี้อยากจะบอกอะไรนะคะ คนคนนั้นอาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้นะคะ ไล่เลี่ยกันไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่จริงจัง ทำงานเก่งขยัน แล้วก็มีแสงออร่าในตัวเอง เขาเรียกว่าเป็นคนที่อาจจะเรียนมาสูง หรือว่าทำงานหนักทำงานเยอะ เป็นคนที่จริงจัง หรือว่าเป็นคนที่กำลังวางแผนในเรื่องของการเกษียณนะคะ Yes ค่ะ this is your soulmate คุณได้เจอ soulmate ของคุณแล้วนะคะ เป็น soulmate ที่รอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์กัน หรือเป็น soulmate ที่เป็น Two of Cups Soul Connection ของกันและกันนั่นเอง Playfulness ค่ะ very soon เร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคน หรือว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้เดินทาง ได้เปลี่ยนแปลง ได้พบเจอกับอะไรใหม่ๆ สัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากเดินทางไปตรงนี้ อยากทำตรงนี้ อยากเริ่มตรงนี้ หรือได้รับการติดต่อจากใครบางคนทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป เช่นเปลี่ยนเรื่องของการงานแล้วได้พบเจอกับความรัก เปลี่ยนในเรื่องของ ความสุขบางอย่างที่คุณรอคอยอาจจะเป็นความสุขทางออกบางสิ่งที่กำลังรอคอยในการตัดสินใจการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตเช่นกัน ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เชื่อในพลังงานความสุขความดีของตัวเอง เชื่อในพลังงานของความรักที่มีเงื่อนไขของ Two of Cups Soul Connection อะไรที่ใช่จะกลับมาหา อะไรที่ไม่ใช่จะค่อยๆออกไปจากชีวิตของคุณ เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Divine Angel ที่ guideline แล้วก็สัญชาตญาณในตัวตนของคุณ สื่อสารและกำลังบอกคุณด้วยเช่นกัน ขอคำตอบของไพ่ในสำรับนี้ค่ะ Within the next few months take action อีกไม่กี่เดือนมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น No ทำไมถึงต้องเป็น no คะ You already no บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้พร้อม มันอาจจะยังไม่ได้ใช่จังหวะที่ใช่กับบางสิ่ง แต่จงเชื่อไว้เสมอค่ะ ณ เวลานี้เร็วๆนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ก็ได้ แต่คุณพร้อมแล้วที่จะได้พบเจอการเปลี่ยนแปลงหรือว่า take action ของใครบางคนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เพราะฉะนั้นอีกไม่นานเกินรอ บางสิ่งบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป บางสิ่งบางอย่างกำลังเริ่มต้นใหม่นั่นเองค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมีพลังงานดีๆในทุกวัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ